จากที่หอดใจแล้ว
ถ่ายไปให้ยายตุ้ยมันก่อน
แต่ขนาดขี้มันกดมันกูยังหอดสมเด็จ ขี้มันกดมัน
ฮะ พุ่นน่ะ
กูโค้งขึ้นมาเลยมึงน้ำบอกไปเลย
ฮอดสมเด็จใส่
เชื่อแล้ว
ปั๊มมันพุ่น
คือเนี่ยออกไปคุณอ้อม แล้วอย่างเดียวอย่างแบบมาเหลือพิธีนะ
อืม
เมื่ออีโบมาก แต่มึงเดียวเองขี่เลย
อืม
ไปถามตำรวจอยู่
กูว่าเอามันก็โดนแท้บักห่า
แบบพิธียังอยู่
กินหลาย เจ้าแบบอื่นเถอะตีสี่ตีห้าเมื่อ เนาะ
หอยยำเล่น
มา
แบบนั้น
สี่ ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ กระเทียมพอดี
เดี๋ยวจ้องจ้องไม่ได้เนี่ย รถห่อนแห้งแรงอย่างยามเว้น ยามขึ้นบ่มีรถ รถก็ไหลยามเว้น
บอกให้ที่ว่ามาขอคลิปมา
อืมอืมนั่นแหละที่บอก แล้วทีนี้ตอนกลางวันมาก็ไม่โทรหาเขาก็เลยโทรหาเธอคนที่มาคนหลายอยู่เลย เดียว
ก็เปลือกมันเหมือนคุณ
ตอนมารถกันกูไปอยู่โคราชสองมื้อ บ้านรถกูเฮียสองมื้อ
ก็แพ้
นี่
เป็นมึง
อ๋อ
นี่ปั่นเลย
ตั้งกล้องคือ
ปั่นเก่าเลยเฮียเลยตรง ลงน้ำหมอเก่าเลยหายสองมื้อกูบ่ปั่นมันหายสองมื้อ
คือเรื่องถ้าด่วนมัน
แล้วก็เนี่ย
ที่ค่อย
ว่ามันตกอยู่ บาท บาทมัน
ใส่กระจกเขามันไป มันจะเดียวเบิ่งข้างหลังอันนี้จักอิหยัง กระจกบ่มีมันส่อง
นั่น
ก็ได้เห็นไฟเยอะแหละยามขึ้นรถส่องมา
กูเบิ่งที่ไหนเนาะ ชัดเลย
เออมันเปลี่ยนรถครับ
ไอ้
น้องว่าต้องขอเราขึ้น ทำอีก
หลาย
ขึ้นมา ขึ้นมา
ดี
เดี๋ยว
อืมโอ้ อยู่ท่านไม่ใช่
อืม
อยู่ท่านไม่ใช่นี่เมียไป
เป็นไง
นี่น่ะอยู่แพ้เนี่ย
มึงจะเขา
เฮ็ดงานกันเฮ็ดงานเที่ยงผม
ไม่ใช่
เป็นมองนี่ เนี่ยเราแบบทางเขา
คนมาเนี่ย
ทางเขามันท่านอยู่ นี่นั่งเดียว
มีเบื่ออยู่แล้วก็ ต้องเอาเบื่อไปอยู่
อืม อืม
มึงโทรมาแบบ
ประหยัดอยู่ มันเสียงเตาหนึ่งข้าวอยู่ มันคุ้ม
กลับมึงเนาะ
ครับ การเรียนของ เอาไปถ่ามอไซค์คันเดียว ร้อยหนึ่งจะขาม มันเมาทั้งขาม
มันว่า
มันมีอะไร
ทางมันแบบ
เมาขามไม่รู้ทำเลย ธรรมดาก็ตาของตาเรียบ
มึงไปหอดมึงเนาะ ผู้สิง มึงก็จอด จอดผู้สิง ก็โทษว่าแพ้แล้วมาสุดเลยกูเล่นเพื่อนก่อนเลย แต่แพ้มาเรียน ก็ไป ปากข้าง ทางเชื่อไปหอด มึงมาโทรหาเขาแค่บอก กลับมาเลย มึงกูไปเนาะไปหอดจากบ้านห้องวาหิมาจะสิงไปหายกันแค่ ไปหอด แค่ไปเรียนธรรมดา เดี๋ยวอีกเรื่องกัน เว้ยกูก่อนกูเรียน
บ้านมันก็ ได้แบบ มันจอดวัดเดินไปนั่น
อืม
แล้วเราไป
เออจริง
หลง
เอามา
นั่นแหละ
ยัง
เดี๋ยว
อืม
เห็นกูมาแต่ฟังว่ากูมันนั่งเล่น เปลี่ยนหมองนั่งมันไม่มา
นั่นเลย
นั่งบ่หลับ
มันหาคุณน้อง ได้เหรอ พี่แป๊กปีใหม่เหรอ ว่าหนีอยู่บ่ ว่าหนีอยู่บ่ อืม น้องเลย นอนนอน เป๊ปซี่ในตู้เย็นมีเลยกิน
ไป
กินเนาะ เอาเบิดไป
เปิดแล้วในกระเป๋า
โทรศัพท์เอาหรอวะ
ครับ
โทรศัพท์เนี่ย
อ่ะ
โทรศัพท์ดิ โทรถามแพ้เบิ่ง ฮอดผู้สิงโทรถามแพ้เบิ่ง
เดี๋ยว
มันอยากเบรกมันแรงเลยบอกมันอยากนอนบ่
ขามอยู่หรอแป้ ขาม
ไม่อยากนอนบ่
ฮะ
เอาบ่เอาเสื้อดำเอาหรอบ่
เออ
ต้องใส่อยู่ในเนาะ
แป้อยู่
ฮะ
เนาะ
ที่บ่อยากนอนบ่
โอ้ มันก็นอนแช่กัน
เอ้ย มันมีบ่ สายแบตเต็มๆโทรศัพท์ ให้โอนไว้ให้
ฮะ
โอนไว้ให้
อ๋อ คือ
บัตรดิ
นี่กระเป๋า
มีเงินอยู่หามแพ้อยู่หั่น
ฮะ เอาเดี๋ยวเรื่องคือตัว
มีหม่องกดอยู่บ่
สมเด็จนี่
เอาว่าอีขามนี่
เออก็ผู้สิงอยู่ดิ
หมอมึงออกไปนี่ยังไปกดหม่องเซเว่นนี่แหม
นี่
หม่องเก่าอ่ะ กูโอนเงินให้ ไปขับรถดีๆ จอดเซเว่นเด้อ ถ่ายเซเว่นละ